สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ EP ยามแบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ขาโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขา1ชุดนะพี่นะรอบเย็นสำหรับวันนี้ค่ะหมายเลขที่1นะคะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาปิดตาเนื้อเมฆพัดด้านหลังมีร่องรอยการจานเก่าสวยนะคะพี่นะ เนื้อหานะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาเก่าๆมีรอยจานนะคะพี่นะเน้นย้ำว่ามีรอยจานนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่นะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาหมายเลขที่1ค่ะ400 บาทนะคะพี่ขาใต้ฐานก็มีรอยจานนะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่2เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดปี08นะคะพี่หน้าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดปี08ค่ะพี่ แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่หน้า3องค์ 1,000 ค่ะเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันให้พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านที่400 บาทนะคะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะ400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 ค่ะ ยังไงก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่นี่ค่ะใบหน้าใบตาพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดปี08ค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม400 บาทค่ะ หมายเลขที่3นะพี่นะเป็นพระชัยนะคะพี่ขา พระชัยเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่เก่าสวยนะคะเป็นองค์เล็กๆนะคะพี่ขา พระชัยเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะ เก่าสวยนะคะพี่นี่เป็นพระชัยนะคะพี่นะ พระชัยนะคะพี่ขาหมายเลขที่3 400 บาทค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะรูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะนี่ค่ะหมายเลขที่4เป็นพระปิดตานะคะพี่นะเป็นปิดตานะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะปิดตาเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะพี่นะที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะปิดตาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ เก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะอ่ะมีเป็นหมายเลขที่4ค่ะพี่ขาหมายเลขที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าสวยนะคะพี่นี่เลยค่ะ นี่นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะหมายเลขที่6ค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อผงหลวงปู่สุขนะพี่นะ ปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่นะปิดตานะคะพี่ขาเนื้อผงค่ะพี่ เป็นเนื้อผงเนื้อหาเก่าสวยนะคะหลวงปู่สุขค่ะ มีรอยจานนะคะพี่นะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่นี่ค่ะพี่รอยจานเก่าแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นหมายเลขที่6นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC ที่400บาทนะคะพี่ขานี่เลยค่ะเก่าสวยนะคะหมายเลข7เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่พ่อฉุยห่วงเชื่อมสภาพใช้เลยนะคะพี่นะสำหรับองค์นี้ค่ะ เนื้อหานะคะพี่ขาเก่าสวยนี่เลยค่ะพี่ใบหน้าใบตานะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขาพ่อฉุยสภาพใช้ค่ะพี่เก่าสวยห่วงเชื่อมนะพี่นะพศ65ค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขา หลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่8ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่นะเป็นเหรียญปี 2520 ค่ะพี่เก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหานะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะคะพี่นะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2520 นะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะ ด้านหลังเป็นอักขระลายยันต์นะคะพี่นะ แบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะหมายเลขที่8ค่ะอ่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญพ่อสุดเช่นกันนะคะพี่ขาเป็นปี 2521 นะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 นะคะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะอ่ะรบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ อ่ะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่คะหมายเลขที่9เป็นเหรียญปี 2521 ค่ะ เก่าๆเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่นะนี่ค่ะพี่ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาด้านหลังมีร่องรอยกันจานนะพี่นะพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่เนื้อผงเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่นะอ่ะพระเนื้อผงนะคะพี่ขามีรอยจานค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาเนื้อผงเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ400 บาทนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลข11เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ย2479นะพี่นะ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ขา2479เก่าสวยสภาพใช้ตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาผ่านการใช้งานค่ะพี่ สภาพเหรียญนะคะพี่ขา ตามเขาเรียกอะไรนะพี่ ตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะเก่าๆมาแบบนี้ก็เก่าสวยเลยค่ะพี่ขา แบ่งปันนะพี่นะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะพี่นะแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะตามสภาพค่ะพี่จ๋าตามกาลเวลาค่ะ นี่นะคะเนื้อหาหลังค่ะพี่นี่เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข11เหรียญพ่อท่านหนุ่ยค่ะ12เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่คะนี่ค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะเนื้อหาค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาปู่เอี่ยมวัดหนังเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะ อ่ะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ไปเลยจ้ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะหมายเลข13นะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาเจ้าสัวนะพี่นะหลังจานค่ะพี่อ่ะพี่ชมเนื้อหารายละเอียดนะพี่นะ เนื้อผงเจ้าสัวหลังจานนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะพี่นะมาแบบนี้นะคะพี่ขา เนื้อผงเจ้าสัวนะพี่นะอันนี้เป็นเจ้าสัวนะคะพี่ขาเนื้อผงค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ด้านหลังมีลายยันนะพี่นะแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะพี่นะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่14นะคะพี่ขา14เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะหลวงปู่สุขค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วเล็กๆนะคะพี่ขา สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาด้านหลังนะพี่นะนี่ค่ะมีรอยจานค่ะพี่ เก่าสวยรอยจานชัดสวยแบบนี้เลยนะคะพี่นะรอยจานเก่าๆค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ นี่นะคะหมายเลข14 400 บาทค่ะหมายเลข15นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อดำค่ะพี่จ๋า2459นะคะพี่นะเก่าสวยพอสอลึกนะพี่นะเนื้อหานี่ตามสภาพนะคะพี่ขาตามกาลเวลาพี่เพราะว่า2459ก็หลายปีหลายสิบปีผ่านมาแล้วเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อดำนะคะพี่ขา2459ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆหมายเลข15 400 บาทค่ะ หมายเลข16นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อพริ้ง2483ค่ะพี่พ่อพริ้งนะคะพี่ขาห่วงเชื่อมเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อพริ้งค่ะพี่ขาเนื้อหาใบหน้าใบตาหลวงพ่อพริ้งแบบนี้นะพี่นะ เก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่นะแบ่งปันเลยที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะเก่าสวยไปเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่นะ พ่อพริ้งค่ะพี่หมายเลข16เก่าสวยห่วงเชื่อมค่ะพี่400 บาทค่ะหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะ ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรูปไข่นะพี่นะ เนื้อหานะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะใบหน้าใบตานะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ลูกตากลมคมสวยนะคะพี่ขาประมาณนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่เนื้อหานี่เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันเลยพี่ที่400 บาทหมายเลข17ค่ะหมายเลข18นะคะพี่นะเป็นพระชัยหล่อโบราณเนื้อทองผสมค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่ขาสอบถามเจ้าของเขามาเขาบอกเป็นพระชัยนะคะพี่นะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ พี่ที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถติดต่อกันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ แม่บ้านนะคะพี่นะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะแบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาทนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หมายเลข18 400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลข19นะพี่นะ19เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ขา ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้มีร่องรอยการรานนะพี่นะ เนื้อตรงนี้ลานเป็นร่องยาวแบบนี้นะคะพี่ขาต้องแจ้งก่อนนะพี่นะ มีรอยลานนะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะหมายเลข20เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขาวัดเกตนะพี่นะมีแดงๆมาแบบนี้ค่ะพี่เป็นคราบแดงๆนะคะพี่ขามาแบบนี้นะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นพระปิดตาเป็นสมเด็จนะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาวัดเกตเก่าสวยค่ะพี่ มีเป็นสีแดงๆมาแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ขาแตกลายงาเก่าสวยค่ะพี่400 บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ขามาแบบนี้นะพี่นะออกเขียวๆนะคะพี่จ๋า ชมเนื้อหารายละเอียดนะพี่นะนี่เลยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่หน้าหมายเลขที่21ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หน้าแบ่งปันพี่ FC เลยจ้ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่หน้าอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข21ค่ะพี่จ๋า400 บาทนะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้เลยจ้ะ หมายเลขที่22ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จองค์สีดำนะพี่นะนี่ค่ะพี่ขาองค์สีดำนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยพี่นี่เป็นหมายเลข22นะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขา22เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆ400 บาทเลยค่ะพี่3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ นี่นะคะเป็นองค์สีดำนะคะพี่นะ รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะนี่เป็นหมายเลข22 400บาทค่ะ23นะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นสมเด็จปกโพเก่าสวยนะคะพี่นะหมายเลข23ค่ะแบ่งปันเลยจากพี่จ๋าที่400บาทนะคะ เนื้อหานะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยจากพี่จ๋าที่400บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ แม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่400บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ นี่เป็นสมเด็จนะพี่นะหมายเลขที่23 400บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะพี่นะปู่ทิมลงยาหมายเลข24 400บาทค่ะเป็นเหรียญลงยาเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะมีการตอกโค้ดค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมลงยาแบ่งปันที่400บาทนะคะพี่นะเป็นเหรียญลงยาปี 2518ค่ะพี่นี่นะคะเนื้อหาเก่าประมาณนี้เลยค่ะแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่400บาท3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลข25ค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี 2518 นะคะพี่นะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่ขาแบ่งปันอยู่400บาทนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ แบ่งปันที่400บาทนะคะพี่นะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมลงยาค่ะ เป็นเอ้ยไม่ลงยานะคะพี่ขาองค์นี้เป็นไม่ใช่เหรียญลงยาค่ะพี่ นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม400บาทนะคะพี่นะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเป็นหมายเลขที่25ค่ะพี่26ค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่นะเนื้อหาพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆเลยค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ นี่ค่ะเก่าสวยนะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขา เนื้อหาหลังประมาณนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ27เป็นปกนะคะพี่ขาอ่ะปกเนื้อเมฆพัดนะพี่นะเก่าสวยเลยพี่พระปกนะคะพี่ขาพระนาคปกเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ขา เนื้อหานะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะอ่ะหมายเลข28เป็นชินราชพิมพ์แต่งนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะ เป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่ใบหน้าใบตานะคะพี่ขาอ่ะเก่าสวยนะคะพี่นะเป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะ เนื้อหารายละเอียดผ่านการเลี่ยมประมาณนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่เป็นชินราชพิมพ์แต่งนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลขที่29เป็นยอดขุนพลนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ ยอดขุนพลเนื้อโลหะนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ไปเลยค่ะ เป็นพระยอดขุนพลนะคะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะหนักๆค่ะพี่องค์นี้ค่ะ เก่าสวยองค์ใหญ่นะคะพี่นะคราบความเก่ามาตามซอกแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะเนื้อหาหลังนะคะพี่นะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยอดขุนพลนะคะพี่นะ ยอดขุนพลเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่29นะคะพี่ขา400 บาทค่ะพี่องค์ใหญ่นะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้400 บาทค่ะ30เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่นะเหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเศียรนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ชมรายละเอียดนะพี่นะ นี่นะคะเนื้อหาค่ะพี่นี่ค่ะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นั่นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่นะนี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆผ่านการ มีร่องรอยการเขาเรียกไงพี่ใช้งานเนาะพี่เนาะ นี่นะคะด้านหลังเป็นช้างสามเสียนค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่น่าถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะอ่ะเช่นเคยนะคะพี่ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะพี่นะ0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ0849158065 เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามานะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะอ่ะนี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อเนาะพี่เนาะ วันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า